เราได้รับการว่าจ้างให้ต่อเติมก็คือต่อเติมหลังคาไวนิลหลังบ้านนะครับ ซึ่งงานหลังคาไวนิลตรงนี้คุณผู้ชมเป็นงานหลังคาแบบใช้แขนค้ำไม่ต้องตั้งเสาไม่ต้องอะไรเลย แล้วก็งานจบรวดเร็วมากๆคุณผู้ชม ดีหน่อยว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอิฐมวลเบานะเรารู้สึกว่าเอออิฐมวลเบาเนี่ยง่ายเลย ก็คือกรีดเสร็จแล้วก็เอาค้อนเนี่ยทุบออกได้เลยนะครับคุณสังเกตง่ายๆเลยว่าไม่ว่าคุณจะทุบผนังในบ้านส่วนไหนก็แล้วแต่เนี่ยส่วนที่เสียหายจะมีสองส่วนก็คือฝ้ากับพื้นนะอ่ะเดี๋ยวผมไปชี้ให้เห็นภาพอีกทีหนึ่งซึ่งแผ่นไวนิลที่เราใช้เนี่ยก็ต้องบอกว่าใหม่ทุกแผ่นนะนี่เลยพลาสติกยังเพิ่งแกะเลย นะครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านนินยากาลปพฤกษ์หลังนี้เลย สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ เป็นบ้านเดี่ยว สาม ชั้นคุณผู้ชมต้องบอกว่าอลังการมากๆนะครับ และวิธีการก่อสร้างเขาก็คือข้างบนเนี่ยเขาไม่ทำเต็มนะ ผมไม่มั่นใจว่ามันเกี่ยวกับระยะร่นหรือมันเกี่ยวกับดีไซน์ของเขา แต่ทุกๆหลังเลยเนี่ยข้างบนเนี่ยมันเหมือนแบบ ไม่เต็มอ่ะดูแบบไม่เต็มพื้นที่นะไอ้ตรงนี้ก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ทีหรือเป็นดีไซน์ก็ไม่รู้นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าโครงการนี้นะครับ เราเนี่ยมาสำรวจหน้างานอ่ะหลายหลังมากๆ แล้วเราก็ได้งานหลังนี้แล้วก็หลังสุดซอยนู้นเลยคุณผู้ชมนะตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับ ซึ่งในส่วนของนินยานะเป็นโครงการของ ซี พี เอ็น นะครับ ซี พี เอ็น คือเซ็นทรัลพัฒนานะก็เครือเซ็นทรัลห้างเซ็นทรัลนี่แหละคุณผู้ชม ปัจจุบันเขามาสร้างบ้านขายกันแล้วนะครับ หรือจะเป็นโครงการนิรติดอนเมืองก็เป็นของ ซี พี เอ็น เหมือนกันนะครับ อันนี้โฆษณาให้ ซี พี เอ็น นิดนึงนะ เพราะว่าเราก็เข้ามาทำในหมู่บ้านเขา เราก็รู้สึกว่าโครงการเขาค่อนข้างดีแล้วก็ได้คุณภาพนะครับ เอาว่าแบรนด์เซ็นทรัลเนี่ยการันตีคุณภาพอยู่แล้วคุณผู้ชม หลังนี้นะครับเราได้รับการว่าจ้างให้ต่อเติมก็คือต่อเติมหลังคาไวนิลหลังบ้านนะครับ ซึ่งงานหลังคาไวนิลตรงนี้คุณผู้ชมเป็นงานหลังคาแบบใช้แขนค้ำไม่ต้องตั้งเสาไม่ต้องอะไรเลย แล้วก็งานจบรวดเร็วมากๆคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันหลังบ้าน แต่ก่อนจะไปหลังบ้านนะครับ ผมมาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็คือเป็นงานเสริม ท่านเจ้าของบ้านบอกว่าไหนๆมาทำหลังคาแล้วนะครับ กรุณามาทำห้องแมวให้หน่อยนะ ก็ตรงนี้เป็นในส่วนของห้องเก็บของเดิมนะครับ อ่า นี่คือห้องเก็บของของคุณลูกค้าเนาะเขาเรียกว่าห้องเก็บของใต้บันไดนะครับ อ่า ประมาณนี้ปุ๊บติด อ่ะล็อกเสร็จนะ เปิดขึ้นมา เปิดออกมาได้ และต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังคาไวนิลทองเรียบเหมือนกันคุณผู้ชม จะเป็นลักษณะตัว L เลยนะครับ เป็นกันสาดที่ยื่นออกมาแบบนี้นะครับ ไม่ต้องลงเสาเข็มแบบนี้ไม่ต้องตั้งเสานะครับ ก็คือใช้ลักษณะในการที่จะยื่นออกมาของตัวโครงสร้าง แต่ใช้เป็นเหล็กกล่องที่หนาหน่อยนะครับ ก็คือเอาง่ายๆเลยว่าปกติแล้วใช้จันทันสามคูณนิ้วครึ่งใช่ไหมอันนี้คือเปลี่ยนเป็นเหล็กหน้าสามคูณสาม สามคูณสามหมดเลยนะครับ แล้วก็ยื่นออกมา แต่ตรงนี้ยื่นออกมาไม่จบนะ ด้านบนจะต้องใช้เป็นแขนดึงด้วย เป็นแขนดึงก็คือใช้เป็นแขนเหล็กกลมนะครับในการดึงหลังคาเอาไว้ แต่ตรงนี้ไม่เห็นเนาะ จะต้องแบบบินโดรนหน่อยเนาะ มุมไหนเห็น มุมไหนเห็น เออ อ่ะโอเค มุมนี้นะครับ เห็นอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นลักษณะแขนดึงนั่นแหละนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราก็มีหน้างานประเภทแขนดึงเนี่ยค่อนข้างหลายหน้างานคุณผู้ชม เคยถ่ายไปแล้วไม่ว่าจะเป็นโกลเด้น อ่ารู้สึกว่าจะเป็นอะไรนะโกลเด้นแกนิโอป่ะ แกนิโอ สาทร กระพึกอ่ะอันนี้ก็มีเหมือนกันเป็นลักษณะแขนเหล็ก แขนเหล็กแล้วก็ดึงเอานะครับ แบบเนี้ยไม่ต้องตั้งเสาเป็นกันสาดแบบโล่งๆ แล้วก็ไม่กินพื้นที่ด้านล่างด้วยนะครับ สแปนในการยื่นออกมาจากตัวบ้านเนี่ยก็สักสามเมตรก็น่าจะได้นะครับ แต่ว่าต้องเปลี่ยนเหล็กโครงสร้างใหม่หมดเลยนะ ก็คือใช้เป็นเหล็กตัวหนาขึ้นนะครับ แล้วก็โครงเหล็กเนี่ยอาจจะมีการใช้เหล็กที่หนาแล้วก็ใหญ่ขึ้น ตรงนี้ก็จะมีการอัปเกรดของเหล็กขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ราคาก็ปรับขึ้นหน่อยหนึ่งนะอ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูด้านในกันนะครับ ช่องนี้เป็นห้องเก็บของใต้บันไดคุณผู้ชม แต่ถ้าเจ้าของบ้านเนี่ยให้เราทำการทุบผนังออกนี่เลย ก็คือทุบผนังตรงนี้สังเกตไหมว่าเป็นสี่เหลี่ยมอ่าคล้ายๆสี่เหลี่ยมคางหมู ถ้ามองกันห่างๆก็น่าจะเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมประมาณนี้ช่องตรงนี้นะครับเป็นช่องเฉียงๆเนี่ยเราทำการทุบออกนะครับ โดยการต้องบอกว่าสกัดนะ ก็คือใช้ลูกหมูเนี่ยกรีดตามจอยก่อน มันจะได้ฉากแล้วกรีดตามเนี่ยกรีดไล่ไปตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ ทุบสกัดออกนะครับ ดีหน่อยว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอิฐมวลเบานะ เรารู้สึกว่าเอออิฐมวลเบาเนี่ยง่ายเลย ก็คือกรีดเสร็จแล้วก็เอาค้อนเนี่ยทุบออกได้เลยนะครับ แต่ในส่วนของการเก็บงานเนี่ยก็จะเป็นการเก็บงานพื้นละ เพราะว่ากระเบื้องในห้องเก็บของกับกระเบื้องในบ้านคนละตัวกัน กระเบื้องในบ้านเนี่ยเป็นกระเบื้องแกรนิโต้แผ่นหกสิบคูณหกสิบ แต่กระเบื้องห้องเก็บของเป็นกระเบื้อง อ่าเซรามิกธรรมดาแผ่นสามสิบคูณสามสิบนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าจอยเนี่ยที่เราทุบผนังออกเนี่ยนะครับ จะเป็นในส่วนของที่จะต้องทำการเก็บรายละเอียด คุณสังเกตง่ายๆเลยว่าไม่ว่าคุณจะทุบผนังในบ้านส่วนไหนก็แล้วแต่เนี่ย ส่วนที่เสียหายจะมีสองส่วนก็คือฝ้ากับพื้นนะอ่ะเดี๋ยวผมไปชี้ให้เห็นภาพอีกทีหนึ่งเอาตากล้องมุดตามผมมาหน่อยได้ไหม <laughs> โอเคอ่ะหมุนไปมุมนู้นหน่อย นะอ่ะตรงนี้ ทุบออกมาแล้วเนี่ยงานจะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมนะท่านเจ้าของบ้านให้นิยามว่าอันนี้คือห้องแมวนะครับ <laughs> อ่ะก็ทำได้หมดนะครับในบ้านนอกบ้านทำได้หมดเลย ส่วนในบ้านอีกจุดหนึ่งก็คือส่วนของหลังบ้านนะครับ อันนี้ขออนุญาตใส่รองเท้าเข้ามานิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้ช่างถูให้ ในส่วนของหลังบ้านนะคุณผู้ชมนะ จะเป็นในส่วนของการต่อเติมกันสาดไวนิลแบบไม่ต้องลงเสาเข็มนะ เพราะว่ากันสาดอันนี้นะครับ ยึดติดกับตัวบ้านอ่าคุณผู้ชมมาดูได้เลยนี่ อันนี้เป็นหลังคาไซส์ M นะครับช่างกำลังติดตั้งแผ่นไวนิลกันอยู่เลยนะซึ่งแผ่นไวนิลที่เราใช้เนี่ยก็ต้องบอกว่าใหม่ทุกแผ่นนะนี่เลยพลาสติกยังเพิ่งแกะเลย นะครับนี่อ่าแผ่นไวนิลเนี่ยพลาสติกเพิ่งแกะเลย ใหม่ทุกแผ่นนะครับแล้วแผ่นไวนิลพวกนี้นะครับ อายุการใช้งานเนี่ยสิบปีบวกนะเพราะว่าเราเคยติดตั้งให้ลูกค้ามาสิบปีแล้วก็ยังใช้งานได้อยู่แต่ถามว่าปัญหาคืออาจจะมีแตกลายงาบ้างอะไรบ้างนะครับรบกวนช่างหน่อยขอเงียบเสียงหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับอ่ะอันนี้ช่างนะครับเขาใช้เวลาในการทำงานเนี่ยนะครับค่อนข้างเร็วต้องบอกให้เลยว่างานอะไรที่เขาทำประจำอยู่แล้วเช่นกันสาดประเภทนี้นะครับระยะเวลาในการทำเนี่ยก็ประมาณสักสามวันสี่วันนะครับก็เสร็จแล้วขึ้นโครงก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเก็บสีกันสนิมเก็บสีจริงนะส่วนของหลังนี้ก็คือเป็นกันสาดแบบไวนิลซึ่งเป็นไซส์ M ของบริษัทก็คือไม่ได้ซ่อนแผ่นไม่ได้ซ่อนรางน้ำก็คือโชว์รางน้ำข้างหลังเลยนะครับประมาณนี้ถ้าแบบนี้ราคาจะเป็นราคาที่ต่ำที่สุดนะครับก็คือสามารถทำได้น้ำหนักเบาแล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันว่าเป็นยังไงตามมาดูครับ เมื่อขยับเดินเข้ามาหน่อยคุณผู้ชมจะสังเกตว่ากันสาดอันนี้นะครับกว้างประมาณหกเมตรได้เลยแต่ว่าหกเมตรตรงนี้เนี่ยเราใช้แขนค้ำแค่สองจุดซึ่งแขนค้ำที่ใช้คุณผู้ชมจะเป็นแขนค้ำแผงเหล็กสามคูณนิ้วครึ่งสองชิ้นข้างนอกเหล็กนิ้วคูณนิ้วสองชิ้นข้างในนะครับก็คือเป็นแผงรับน้ำหนักได้ดีกว่าแขนค้ำเดี่ยวนะครับด้วยลักษณะโครงสร้างหกเมตรคูณกับประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับชายคารวมถึงรางน้ำนะครับจะอยู่บริเวณรั้วพอดีนะครับประมาณนี้เลยนะก็คือเอาเป็นว่า กึ่งรั้วได้แต่ห้ามเลยครึ่งของรั้วไปนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่าในส่วนนี้อาจจะเขาเรียกว่าอะไรล่ะเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับอาจจะร้องเรียนถ้าเกินในส่วนนี้ไปนะครับอ่ะเดินมาอีกนิดนึงคุณผู้ชม ต้องบอกว่าโครงเหล็กตรงนี้นะครับด้านบนสังเกตนะเราใช้เหล็กนิ้วคูณนิ้ววิ่งสองเส้นคู่ไปเลยถึงฝั่งนู้นนะครับแล้วก็จันทันตรงนี้เราใช้สามคูณนิ้วครึ่งโครงทั้งหมดเนี่ยเป็นสามคูณนิ้วครึ่งกับนิ้วคูณนิ้วนะซึ่งโครงประเภทนี้เป็นโครงลักษณะเบาแล้วก็ไม่หนักนะครับแล้วก็สามารถขึ้นไป service ข้างบนขึ้นไปยืนได้ด้วยเมื่อกี้ช่างกำลังติดตั้งแผ่นหลังคาอยู่เดี๋ยวตรงนี้ใช้เวลาติดตั้งอีกประมาณสักสองชั่วโมงก็เสร็จแล้วแล้วต่อมาถ้ามีไฟนะครับเราก็สามารถเดินไฟใช้ท่อกลมขาวเดินไฟติดไฟกล่องให้ได้นะครับหลังคากันสาดประมาณนี้นะครับถ้าเราเริ่มงานแล้วไม่เกินเจ็ดวันเสร็จนะครับอันนี้การันตีเลยเจ็ดวันเสร็จเว้นแต่จะมีอุปสรรคเช่นฝนตกนะครับยังไม่ได้ขออนุญาตนิติบุคคลบ้างแหละหรือเหตุการณ์อุบัติเหตุอื่นๆอันนี้คือไม่รวมแต่ถ้าช่างทำงานจริงประมาณเจ็ดวันเสร็จหน้างานประมาณนี้นะครับรวมส่งมอบงานแล้วเนาะอ่ะบ้านนี้ประมาณนี้คุณผู้ชมในส่วนของตรงนี้นะครับก็เป็นสวนเป็นอะไรว่ากันไปแต่อีกหลังนึงจะเป็นหลังที่สุดซอยข้างในตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในอีกคลิปหนึ่งว่าเป็นยังไงตากล้องเรามีอีกหลังหนึ่งไม่ใช่เหรอเรามีทั้งหมดสามหลังอีกหลังหนึ่งคือตรงไหนอีก
ด้านหลังนี่ครับ
ด้านด้านไหนนะครับ
ด้านหลังนี่เลยครับ
หลังนี้เหรอหลังเนี้ยนะ
ครับ
คือติดกันเลยเหรอ
ใช่ครับ
ลูกค้าท่านเดียวกันไหม
คนละคนครับ
คนละคนอุ้ยแต่ดวงดีนะได้หลังติดกันเลยอุ้ยอย่างนี้คุณผู้ชมสบายแล้วงานการทรงกันสาดนี้ด้านหลังนี้ไม่ต้องกลัวเพื่อนบ้านร้องเรียนแล้วอันนี้ก็ของแสงทองอันนี้ก็แสงทองนะอ่าลองตากล้องลองส่องกล้องไปดูซิเขาทำอะไรแล้วบ้างเนี่ยสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ เป็นของแสงทองไหม อ๋อของแสงทองเหรอครับ โอเคทำอะไรอยู่ครับ ทำเหล็ก footing อยู่ โอเคครับ ขอบคุณครับเอ้คุณผู้ชมบ้านๆเลยผมเนี่ยนะครับ ถ้าปีนรั้วไปหาได้ปีนไปแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวไว้เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันว่าฝั่งนู้นกำลังทำอะไรกันอยู่ แต่รู้สึกว่าถ้าทำ footing อย่างนี้ต้องเป็นไมโครไพล์เนาะ เนาะเสาเข็มเป็นเสาเข็มไมโครไพล์นะครับ แล้วส่วนงานฐานรากก็ต้องทำตั้งแต่ตัดหัวเสาเข็มทำ footing ทำคาน เทอะไรวางเหล็กพื้น วางระบบน้ำแล้วค่อยเทพื้นนะครับ ซึ่งกระบวนการในการทำงานของเราเนี่ยเราจะมีการตรวจนะครับ ก็คือก่อนเทปูนนะครับ จะมีการตรวจรายละเอียดให้ถูกต้องก่อนแล้วค่อยเทปูน เพราะว่างานฐานรากเป็นงานที่สำคัญที่สุดนะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชม คลิปนี้ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับงานหลังคาไวนิลแบบง่ายๆ พามาดูกันบ้างนะครับ เพราะว่างานประเภทนี้เนี่ยจบไวบางทีเนี่ยผมแทบถ่ายไม่ทันเลยเข้าไปขออนุญาตถ่ายก็ถ้าเจ้าของบ้านก็อยู่เต็มบ้านแล้วแล้วก็เกรงใจแล้วนะครับ ก็พามาดูว่างานระหว่างทำกันบ้างนะครับอ่ะอันนี้คือไวนิลไวนิลที่บริษัทก็ใช้อยู่สองยี่ห้อ เป็นสองยี่ห้อหลักที่ค่อนข้างได้มาตรฐานนะ ก็ต้องบอกว่าซีลมานะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยนี่มีการซีลหมดนะครับอ่าประมาณนี้เนาะแล้วก็เป็นไวนิลทองเรียบด้วย ลอนก็เหมือนกันเลยนะครับ ทั้งสองยี่ห้อนะคล้ายคล้ายคลึงกันมากๆเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับหน้างานหลังคาไวนิลทองเรียบสไตล์โมเดิร์นไซส์ M มินิมอลน้ำหนักเบา ใช้เป็นแขนค้ำนะครับอ่ะใครมีบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมอะไรทั้งหมดทำได้หมดเลย ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะไปติดตั้งตรงไหนอย่างไรนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ